สวัสดีครับผม เบิร์ดวอแชร์ผมวันนี้พามาปิคนิคกันที่ดอนหอยหลอดแหละครับก็มาพักกันที่เอ้ยไม่ใช่มาพักมาปิคนิคกันที่ ศาลกรมหลวงชุมพรแหละครับ เขตอุดมศักดิ์หรือดอนหอยหลอดเองไปกันเลยเดี๋ยวพาไปซื้อของก่อนเลย จอดรถเรียบร้อยนะครับผมมาถ่ายหน้าป้าย นู้นวันนี้รถเราจอดอยู่นู่นเลยตรงตรงแนวต้นสนเลย ก็ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูกันเลยครับผมว่าวันนี้มีอะไร ขายบ้างหลักๆก็จะเป็นพวกอาหารทะเลแล้วครับผม อ้าวเฮ้ยเข้าทางไหนวะทางนี้วะ อ่ะไปไปไปตามผมมา นี่เรามาเจอสองร้านแรกก็เจอหอยหลอดสดเลย อันนี้อะไรอะครับ อ๋อแมงกะพรุน หอยหลอดถุงเท่าไหร่อะครับ
ร้อยหนึ่งจ้า
ร้อยหนึ่งโอ้ครับผม นี่แล้วก็มียำหอยนางรม กำลังแกะกันเลยแล้วก็มีพวก อาหารทะเล รสเด็ดเดี๋ยวต้องมาชิมซะหน่อย มีปลาตากแห้งด้วย
นี่กระบอกนี่ปลาแดงนี่ตัว
ครับผมอันนี้ปลากระบอกปลาแดง อ่ะแล้วก็มีพวกอาหารแปรรูป ครับผม หมึกตัวอะไรอะครับ
ห้าสิบเจ็ดสิบ
ห้าสิบเจ็ดสิบมานะครับ
ไข่ห้าสิบ
อ่ะอันนี้เราเข้ามาในตัว ตลาดแล้วเดี๋ยวมาดูกันโอ้ดีหมึกไข่ตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ไข่ปลาหมึก อันนี้อะไรอ่ะสาหร่ายพวงองุ่น แล้วก็มีหอยแครงสดอุ้ยห้าสิบบาทเองโคตรถูกเลย นี่อะไรอ่ะ หอยจุ๊บเหรอ หอยหวาน ก็มีปูดองไข่ ปูไข่ดอง
นี่แหละคนเดียวกัน
อ๋อครับผมนี่มีข้าวผัดปูด้วย อ่ะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็พวกหอยหลอดตากแห้ง นี่หอยนางรม สองชุดห้าสิบ นี่อะไรอ่ะนี่หอยหลอดเหรอ โอนได้โอนได้ อ่ะ เจอสไลด์พวงองุ่นอ่ะ อ้าวใครเนี่ยโนซื้ออะไร
ไปได้เลยจ้า
อืมกุ้งอบเกลือ
ร้อยยี่สิบโล
เอาไปดิกินป่ะโนกุ้งกินป่ะ อ่ะ
ร้อยยี่สิบถ้าครึ่งโลคิดร้อยห้าสิบ
อ่ะ กุ้ง ได้กุ้ง
อันนี้ร้อยยี่สิบครึ่งกิโลเอาไปร้อยห้าสิบ เอาครึ่งกิโล
อ่ะ
ย่างไหมพี่แต่ย่าง
อ่ะยังเลยอ้าวได้กุ้งแล้ว แล้วก็มีไก่ย่างไก่ย่างไก่ไก่แดงย่างข้าวเหนียว อ่ะไปไป ในแมงดาก็มี โอ้นี่ไข่แมงดา
แมงดายำได้จ้ะพี่
ครับผมตัวละหกสิบบาทเอง นะแล้วก็มีพวกปลาอินทรีปลาอบแห้ง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่จะเป็นพวกปลากระพงชุบแป้งทอดซื้อมาแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มมือเลย เดินดูก่อนครับกั้งกระดานก็น่ากิน ครับผมหอยเชลล์ซื้อไปยังวะโอ้ยังยังไม่ได้ซื้อ แล้วก็มีปู ปูขายไงครับ
โลละสี่ร้อยจ้า
โลสี่ร้อยครับผม
ให้เลยจ้ะ
อ่ะนี่ซื้อปูยังอ่ะ อ๋อยังไม่ได้ซื้อโอเคเราเดินดูก่อนอันนี้ก็มีปู แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วยเดี๋ยวหอยเชลล์กำลังอยู่บนเตาเลย ครับผมขายงานเนี่ยหอยเชลล์กุ้งวุ้นเส้นร้อยหนึ่งนี่วุ้นเส้น ข้าวผัดปูพวกข้าวข้าวก็มีนะข้าวจานเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาใส่กล่องไว้ ก็คือเราก็ซื้ออาหารจากตรงนี้ไปกินไปนั่งกินตรงที่ ริมทะเลนะครับเดี๋ยวผมพาไป ตอนนี้เราแวะตลาดก่อนอันนี้หอยตลับลวกฟรีหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งถุงนะ อ่ะ โอ้มีปลาเจอปลาหมึกเยอะ ปลาหมึกตัวละเจ็ดสิบบาท
หมดแล้ว
อ่า
เนี่ยแหละแค่ร้านร้านจะหนูจะกลับบ้าน
โอ้โหเรามาเย็นนะตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้วเขาก็เลยปิดร้านหมดแล้วแล้วก็มีพวกส้มตำครับผม โอ้โล่งเลยร้านปิดหมดแล้วตายแล้ว มารีวิวให้เพื่อน เอฟ ซี ดูแต่ <laughs> มาซะเย็นนี่ปูแกะแล้ว กล่องละร้อยเองโอ้โคตรถูกเลย
ว่า ทานขนมไหมคะ
ครับผมครับโอเคน้องนั้นก็ของคล้ายๆกันแหละครับ ผมก็อ่ะพาเดินดูก่อนอ่ะมาตรงอีกโซนหนึ่ง เดินออกมา พอเราเดินทะลุตรงนี้มาเราก็จะเจอห้องน้ำ อ่ะฮอปไปไหน
โทรหาแม่แม่แม่อยู่ไหน
อ๋ออ่ะเดินก็เดิน
หาแม่ไม่เจอแล้ว
เดิน เดินมานี่เลยดิมามา นี่ส่วนใครปวดปัสสาวะก็มีห้องน้ำนะครับเข้าฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์ อ่ะเราก็มีตรงนี้อีกของก็จะคล้ายๆกันละครับผมก็จะมีของแห้งอยู่ตรงนี้ อ่ะของแห้ง ของมีปลาริวกิวด้วย ปลาริวกิวก็อร่อยครับเอาไปทอดหั่นๆเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปทอดแล้วก็มีพวกของชุบแป้งทอดของชุบแป้งทอด สี่กล่องร้อย ครับผม หอยสามรส นี่สี่กล่องร้อย ครับผมร้านอันนั้นก็เป็นร้านส้มตำร้านน้ำอะไรพวกนี้ละ อ่ะไปเราพ้นจากโซนตลาด อ๋อมีมีมีของดองด้วยผลไม้ดอง เราพ้นจากโซนตลาดแล้วก็ มีเสี่ยงโชคนิดหน่อย ใครสนใจเสี่ยงโชค ครับผม จัดกันได้ งวดนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองไม่มี <laughs> อ่ะไปต่อครับผม นี่เจ๊อ้อยหอยสด
ใช่ค่ะ
ครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อมีทุกหอยเลย
จ้ายังไม่ครบเลย
อ๋อ นี่ครับอันนี้หอยหลอด อ๋อแล้วก็มียำ ยำ
นางลม
ปูก็มีนะเนี่ย ยังไม่ตายเลย
ได้สิ
นี่ปู
ไกลๆเนี่ย
ต้มฟรี ยังมีชีวิตอยู่เลยอันนี้ อันนี้ก็ร้านยำเจ๊อ้อเหมือนกันละครับยำหอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยำหอยแล้วครับชื่นชื่ออยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่มันก็คือดอนหอยหลอดขอถ่ายหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินลัดเลาะตรงห้องน้ำมาแล้วครับนี่มีห้องอาบน้ำด้วยนะเผื่อ ใครมาเล่นน้ำแถวนี้ ก็จะได้มีที่อาบน้ำแล้วครับผมอันนี้เตาอะไรเนี่ย เตาอะไรเนี่ยเตาเผาขยะเหรอ ครั้งละอ๋อเตาจุดประทัดนะครับผมใครที่มาบนกระทั่งกรมหลวงไว้ก็ มีที่จุดจุดประทัดเลยอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าเดินลัดเลาะมาถึง จากไอ้ตรงจุดประทัดแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าโกงกางใช่ไหมเพื่อน อ่ะแล้วก็พอแผนกล้องออกไปก็จะเป็นอ่าวไทยแล้วครับผม ตรงจุดไกลๆนู้นเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเพชรบุรี มั้งนะน่าจะใช่ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็จะเห็นภูเขาใช่ไหม ส่วนแนวต้นไม้นั่นนะก็จะเป็นแนวแนวป่าโกงกาง นี่เราคงไม่ได้สักการะ กรมหลวงชุมพรแล้วเพราะว่าเรามาเย็นแล้วครับ เวลาเปิดปิดทำการของ ศาลก็ประมาณนี้เลยวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับวันเสาร์ก็ปิดประมาณห้าโมง แต่ตอนนี้นี่มา <laughs> ห้าโมงครึ่งแล้ว นี่นะครับผมปิดประตูแล้ว ตอนเรามาเนี่ยยังเปิดอยู่ ก็เสียดายไม่ได้ขึ้นไปสักการะท่านกรมหลวงแล้วครับเดี๋ยวเรา สักการะอยู่ ด้านล่าง ได้อยู่แล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงหน้าศาลนะครับหน้าศาลก็จะมีตรง ตรงบันไดเนี่ยก็จะมี ปืนใหญ่นะครับรอเราอยู่เลยนี่เสด็จกรมหลวงเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับผม อ่ะนี่ พญาตาดีจำลองนะครับตามชื่อเลย ปืนใหญ่ อ่ะส่วนกระบอกนี้ล่ะ กระบอกนี้ก็เหมือนกันแล้วครับผมอันนี้ทางด้าน เข้าด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเรายืนสักการะตรงนี้ก็ได้ นะครับไม่เป็นไรไว้ มาช้าเอง สาธุ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเสา เสาธงนะครับนู้นเห็นไหมธงชาติเดี๋ยวก็จะชักลงมาตอนหกโมงเย็นแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นบันทึกของกรมหลวงชุมพรแล้วครับ ที่ว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างอ่ะเพื่อนๆเราอ่านเองแล้วกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆกรมหลวงนะครับอันนี้อันนี้ศาลใช่ไหมอันนี้บรรยากาศรอบๆก็ จะมีครอบครัวแล้วครับมาปิกนิกนั่งปิกนิกกัน มากินลมทะเล อ่าครับผมส่วนเราก็จะไปปิกนิกกันเหมือนกันตอนนี้ ตอน คุณแม่คุณแม่บ้านกำลังซื้อ ของกินอยู่นะครับผมผมก็เดินมาเก็บ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับบรรยากาศหลังโควิดก็คึกคักนะครับผมก็มีคนมาเที่ยวอยู่เยอะแยะ มีแบบรถ ขายของก็เข้ามาจอดด้านในเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็นแผนที่ ท่องเที่ยว นะครับ มีอยู่ตรงนี้ด้วย ดูไม่ออกเลยเว้ย ไป search ใน Google Map เอาแล้วกันนะ อ๋อส่วนในบริเวณศาลกรมหลวงชุมพรนะครับก็ห้ามนำเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามานะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยเว้นระยะห่างที่เหมาะสมนะครับผมเป็นแบบ new normal จุดทิ้งขยะเขาก็มีอยู่ตรงนี้ รวมที่เดียวเลย มาไปเดี๋ยวเราไปปูเสื่อกัน มาปิกนิกแบบนี้ของที่ขาดไม่ได้ก็จะมีเก้าอี้ เสื่อ แล้วก็เก้าอี้แล้วก็เสื่อครับผม อันนี้ผมวันนี้ผมมากันเจ็ดคนแล้วครับเต็มบ้านเลยเอา Hyundai เอช วัน มา ก็จุของได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวรอทีมงานเข้าไปซื้ออาหารการกินก่อนอ้าวซื้อแล้วนี่อยู่นู่น โต ไม่เรียกเราเลย อ่าคุณแม่บ้านถือเสื่อถือเก้าอี้ไปแล้วครับส่วนผมก็ถือเก้าอี้พับ ไปแล้วอ่าเราไปริมทะเลกันดีกว่า ก็ไม่ได้แล้วละเดี๋ยวพัง โหบรรยากาศดีลมดี อาโน นู้นอันนี้ไม่ไปกลางตรงนู้นเลยอ่ะริมนู้นอ่ะ ฮะ อ่ะ จริงๆนี่เขามี อะไรนะ เรือนำเที่ยวเลยนะครับผมพาไปเก็บหอยหลอดตอนน้ำลด แต่ตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้วน่าจะปิดบริการไปแล้วก็คือทุกทีมาก็จะขึ้นเรือตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครมาก็มากันระหว่างวันแล้วกัน แต่วันนี้น้ำมันขึ้นสูงแล้วเนี่ยเห็นไหมคลื่นแรงเลย แต่ลมดีมากเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงลมเข้ามาแทรกนะครับผมก็ขออภัยด้วย นะครับแต่ถ้ามันให้มันได้บรรยากาศมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ หลังจากนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่ง อ๋อแล้วก็ที่นี่ห้ามตกปลานะครับเพื่อนๆนี่เลย ห้ามตกปลาเป็นเขตอภัยทานแล้วกันถือว่าเรามาพักผ่อน แต่ก็อย่ามาตกปลาอ่ะอันนี้มาอีกด้านหนึ่งของ ของจุดชมวิวนะครับจุดเรียกจุดอะไรอ่ะ ศาลกรมหลวงแล้วกันเมื่อกี้เราไปด้านนู้นใช่ไหมที่ที่ว่า ตรงนั้นคือท่าขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งอันนี้ไปอีกฝั่งนึงครับผม อันสีแดงๆนี่ก็คือสมอเรือเก่านะครับผมเขาก็มาตั้งไว้ เป็น prop ดูออกไหมอะไรดูมุมสูงแล้วกัน อันนี้ก็สมอเรือเหมือนกันนะครับผม เก่าเก่างานเก่า แล้วก็ถ้าเกิดใครมาแล้วไม่มีไม่ได้เอาพวกส่งพวกเสื่อมาเนี่ยก็สามารถเช่าได้นะครับผมตรงนี้เป็นจุดเช่าเสื่อเลย ผืนละยี่สิบบาทนำมาคืนด้วย ขายได้เลยครับคุณยาย
ไปตลาดลูก
ขอสลับถุงเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่ร้อยหนึ่งตัวเล็กแปดสิบครับ
โอ้ยต้องเอาไปดองใช่ไหม
ใช่ดอง
ไม่ดองเหรอ
ผัดพริกเผาพริกแกงไปอบไปย่างไปนึ่งได้เลย
อ๋อ ครับผม ถามแม่ก่อนเอาไหมถุงละร้อยไหมครับ ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นตรงศาลา เป็นท่าท่าขึ้นเรือนะครับ อ่า นี่เลย ตรงนี้นี่เขาจะมี อะไรเนี่ยรู้หรือไม่ อ่ะ รู้หรือไม่ นี่เลย อนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ดอนหอยหลอดนะ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำชายฝั่งทะเลหายากเขาว่างั้นนะมีสัตว์ป่าอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลย จิกทะเลเพื่อนๆรู้จักจิกทะเลไหม อ่ะ นี่ครับได้รับขึ้นทะเบียนเป็น อ่าที่ชุ่มน้ำสำคัญของโลกเลยนะ เมื่อปีสี่สี่ อ๋อร้านเช่าเสื่อมีสองร้านแล้วครับผมก็ร้านนี้ก็มีร้านตรงนู้นก็มีนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ได้เอาเสื่อมาก็ มาเช่ากันได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มาปิคนิคอย่างนี้ก็ต้องเตรียมเสื่อเก้าอี้กันมาบ้างแหละ อ่ะได้เวลากินแล้วครับผมตอนนี้เด็กๆนั่งกินกันแล้ว เราซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยโนซื้ออะไรมาบ้างอ่ะ หอยเชลล์เหรอ ต้มตำกุ้ง แล้วก็ไก่ย่างแดง อ่าเมื่อกี้ว่าจะซื้อหอยสามรสซะหน่อย สามอย่างร้อยกินอะไรโน กุ้งอ่ะเอาแกะกินเองเลยเหรอ
นี่ก็ไปซื้อในไส้กรอกอีสาน
อ๋อมาทะเลทั้งทีกินไส้กรอกอีสาน
กินกับส้มตำ
นี่คุณพ่อก็สบายเลยชิลเลย แล้วคุณแม่ไม่รู้ไปไหน ไปถ่ายรูปที่ไหนก็ไม่รู้
คนนั้นก็ยังเมาส์มอยไม่เลิก
โทรมาวิวิคุยเรียบร้อย มีร้านขายข้าวเหนียวไหม ไหนนี่เขาใส่หัวใจมาให้เนี่ยย่า จับ
อ่ะเมื่อกี้เราเดินโซนตลาดใช่ไหมครับตอนนี้เรามาเดินโซนอ่ารถพ่วงขายของมั่งผม อ่ะก็จะมีกาแฟมีสารพัดเมนูปิ้งย่างอ้าว ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งขายไงครับผมไข่ทรงเครื่อง เมียบอกยี่สิบห้าบาท ไม้หนึ่ง
ถ้าถ้าได้สองไม้ก็ส่วนลดไง
อ๋ออันนี้ไม้เดียว ยี่สิบห้าบาทนะครับสามฟองสองไม้สี่สิบใครมาอุดหนุนกันได้นะ เดี๋ยวควักตังก่อน เอาเอาไม้เดียวไม้เดียวครับผมเดี๋ยวกินไม่หมด ครับอร่อยดึงเลยครับผมนั่นแหละเด็กๆกินกัน ครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้ลูกชิ้นนะห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทแล้วก็มีไอติม นะครับผมนี่ไงหมึกย่างไข่แล้วมีเฟรนช์ฟราย ไอติมมีผลไม้ อันนู้น ไส้กรอกอีสานนะครับ อ๋อนี่สละ ครับผมแล้วก็นี่สามกล่องร้อยอ๋อนี่มาปลาหมึกย่างซื้อไปแล้ว หมดแล้ว เมื่อกี้มีเพียบเลย เขาเห็นคนกลับไปแน่เลยเดี๋ยวเราวนกลับไปซื้อไอ้ตัว อะไรวะ ไอ้หอยลายสามรสดีกว่า นี่เรามาถึงแล้วไม้สิบบาทอันนี้มันรสชาติเป็นยังไงครับ ตรงนี้ เผ็ดเผ็ดป่ะ สามรสใช่ไหม มันคือสามรสใช่ไหมที่เขาเรียกสามรสอันนี้อ่ะเหมือนกัน อ๋องั้นเอาอย่างละสองไม้ครับ อ่ะจัดไปอย่างละสองไม้ หมึกย่างก็มีนะจริงๆก็ซื้อไปแล้ว หมึกย่างสิบบาทไข่ปลาหมึกยี่สิบ อ่ะครับผม อ่ะโดนมาแล้วเนี่ย แม่ค้าหอยเชลล์ขายยังไงครับ เอากล่องหนึ่ง หอยเชลล์กล่องหนึ่งครับแล้วก็ปูอ่ะ
ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
อ๋อมันตัวใหญ่
ใช่
กินได้กี่ตัว
ต้องชั่งดู
อ๋อ
ต้องลองชั่งดูก่อน
อ่ะงั้นเอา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 มาสักสี่ตัว อ่าครับผม เดี๋ยวนึ่งให้อีกรอบใช่ป่ะ
แกะให้ได้เดี๋ยวพี่ถ้านึ่งแล้วมันในนี่ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าย่างถ้าย่างพี่เอาไปแกะเองได้ไหม
อ่า <laughs> แกะกันไม่เป็นเด็กๆ
นะเก้าขีดเก้าขีดอะพี่
เก้าขีดอ่ะจัดไปเลย
เอาให้ได้โลไหมนะ
เอาอีกตัวก็ได้อ่ะ อันนี้กี่ตัวห้าตัว
ถ้าเกินไปพี่เลย ห้าร้อย
อ่ะครับผม
แล้วแต่พี่มันมีปูเล็กปูใหญ่ถ้าปูเล็กก็จะเป็นโลละสี่ร้อยถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็โลละห้าร้อยแล้วแต่ราคาตาม
อ๋อ ได้เลย อ่ะได้เลยครับผม
ไซส์ตามไซส์ ตัวละห้าร้อยจ้ะ โลหนึ่ง กี่ตัวก็ได้เดี๋ยวถ้าตาม ไข่ไข่อินไปอะบอกว่ามันมันไม่ได้เหมือนแบบนี้นะ ไม่ได้แบบตามในกล่อง ไม่ได้ตามในกล่องอันนี้แท้
อ๋อแล้วแล้วแต่อะไรนะฤดูกาล <laughs> นะครับบอกแต่ฤดูกาลนะครับผมก็เอามาอุดหนุนกันได้ร้านลุงโอ่งนะครับซีฟู้ดอยู่ตรงเขาเรียกว่าหัวมุมหัวมุมเลยใช่ไหมหัวมุมร้านเลย หัวมุมหัวมุมตลาดเลยนี่นี่เห็นไหม มุมซ้ายกับมุมขวาตรงนู้นก็จะเดินไปตรงหน้าหน้าศาลนะครับหน้าทางเข้าอันนี้ก็เดินไปทางทางห้องน้ำ เอาอุดหนุนก็ได้นะครับผม พอดีแม่ค้าเขาช่วยฝากร้านด้วย
ตรงนี้หรือกลับบ้านไว
โอ้ แม่ค้าใจดีครับแถมข้าวผัดปูให้เราสามกล่องขอบคุณมากเลยขอบคุณแม่ค้าร้านลุงโอ่งด้วยนะครับขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ไป จะมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปกินก่อน นี่ของที่ได้มาครับผมเห็นไหมโอ้ยสุดเลย ก็ได้ปูมาห้าตัวแล้วก็ หอยเชลล์ร้อยหนึ่งแล้วก็ข้าวกล่อง ข้าวผัดปูมาสามตัวแล้วครับผม
ชิมได้ค่ะ เพราะว่ากลับมาสี่เดือนเราไม่เคยพูดกับแม่เลย พอแม่เรียบร้อยพอพูดกับมาทุกคน เรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปโอ้ย
อ่าโอเคครับผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะถ้าใครเห็นคลิปนี้ชอบถูกใจ อยากไปเที่ยวดอนหอยหลอดมาปิกนิกนะครับผมนั่งได้ทั้งวันนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม BirthWorachezz ด้วยครับผมแล้วก็เพื่อนๆอยากให้พาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวพาไปครับอย่าไกลมากนะอย่าไกลอยุธยามาก <laughs> เดี๋ยวไปไม่ถึงเดี๋ยวไปไม่ใช่ไปไม่ถึง เดี๋ยวไปไม่ได้ อ่ะโอเคไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า ไปครับบ๊ายบายปุ้นปุ้น
อนุสาวรีย์อะไรนะ เนี่ยก็ดูดิมะพร้าว